สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าพอมาเปิดอีกทีหนึ่งก็โห หาอะไรที่เป็นด่างๆเลยเนาะคุณตาวิถีไทย อันนี้คือสาวน้อยประแป้งใช่ไหมมันว่า ถ้าจะพูดถึงสาวน้อยประแป้งก็ใช่ท่านผู้ชมเอ่ย แต่ว่าตระกูล อ่า different อะไรนี่นี่นี่เป็นพวกไม้ด่างเป็นต้นไม้สวยๆแบบนี้นี่ ก็สิมีหลายสายพันธุ์เนาะ เป็นพวก พญาเสือเอ่อเสือโคร่ง หรือว่าเป็นต้นไม้ที่มีชื่อของเขานะสวยๆงามๆนะเป็นไม้ด่างนี่เป็นตระกูลอโกนิมาแหละว่าง่ายๆไป มีความด่างมีความสวยมีความงาม แตกต่างกันออกไปเนาะกะสิ เล็กๆน้อยๆอ่ามื้อนี้คุณตาวิถีไทยเอาต้นนี้มาเพราะว่าเพิ่นโดดเด่นเห็นไหมนี่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์จะว่าเป็นสาวน้อยก็ใช่จะว่าเป็นพญาเสือโคร่งก็ใช่ หรือบางคนที่มีความรู้มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นนี้เนาะมาเล่าสู่กันฟังว่าเขามีชื่อว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวต้นไม้อื่นๆก็จะเย็นๆคุณตาวิถีไทยกับสีค่อยทยอยทยอยย้อนกลับมา ระลึกถึง เนาะว่าต้นไหนมีวิวัฒนาการไปถึงใส่แล้วเนาะอ่าบอกว่าสิเป็นอ่าเสน่ห์จันโกเมนก็ดีหรือจะเป็นถุงเงินถุงทองที่กำลัง เปล่งประกายสีสันพุ่นน่ะ ชูกิ่งก้านใบขึ้นสวยงามเนาะหลายๆต้น ที่กำลังมีความสวยงามอืมแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตเอาเพิ่นนี้ก่อนเนาะโดดเด่นอืมเป็นสง่า ดูแล้วก็รู้สึกสดชื่น คุณลักษณะอันดับแรกที่คุณตาวิถีไทยเห็นก็คือว่าหนึ่งความสวยงามสอง เขาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศตามที่เราได้เรียนมาในสมัย หนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่ สิมีคุณลักษณะในการที่จะ คลายออกซิเจนออกทางใบในเวลากลางวันส่วนเวลากลางคืนก็จะคลายคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ประการที่สาม เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูบางท่าน เนาะ เอาต้นไม้ในพื้นถิ่นนี่มาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสี หรือมาให้นักเรียนได้เรียนในชั่วโมง วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเกี่ยวกับ ต้นไม้ อ่าในต้นไม้องค์ประกอบของต้นไม้นี่มีอะไรบ้างเนาะใบ ลำต้น และก็รากสามส่วน แล้วในแต่ละส่วนนี่มีหน้าที่อะไรอันนี้เป็นให้นักเรียนได้เรียนได้ได้รู้จักเกี่ยวกับต้นต้นมงต้นไม้เออมีประโยชน์ ถ้าในระดับมหาลัยก็จะสอนเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าว่าต้นนี้นี่ มีชื่อว่าอะไร เนาะ มี พันธุ์สายพันธุ์มาจากตระกูลหยังอ่าอย่างนี้เป็นต้น หรือคนที่ชอบเป็นการส่วนตัวเขาก็จะไปศึกษาว่าอันนี้มีชื่อว่าอันนี้มีข้อแตกต่างแบบนี้แบบนั้นเนาะบางคนก็บอกว่าโอ้สวยงาม คุณตาวิถีไทยมันว่า ชอบด่างๆแบบนี้ นะ และประการต่อมา ต้นนี้ ยังเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย มีจำหน่ายไหมเพิ่นว่าอยากได้เอาไปปลูกเออแบ่งมาจากต้นแหน่เพิ่นว่า <laughs> เออ เดี๋ยวคุณตาสิหา ต้นสวยๆเนาะ แล้วก็โพสต์ลง ใครอยากได้ต้นไหนก็ ชี้เอานี่เด้อต้นนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อราคาเท่านั้นเท่านี้บวกค่าส่งมาคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เออ หรือ ใช้เป็นของชำร่วยของฝากของต้อน เวลาที่เราไปเยี่ยมคนที่เรารู้สึกรัก ชอบ นะหรือว่าเคารพศรัทธาเราก็เอาต้นไม้งามๆเนี่ย ไปฝาก คุณยายเพิ่นก็บอกว่า ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นไม้มงคลมามอบให้ ชอบใจมากๆเลยต้นนี้เพิ่นว่าเออเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ นี่นี่นี่ different คือภาษาอังกฤษเขานะเนาะเออจากเว้าผิดเว้าถูกหรือตระกูลอโกนิมาสาวน้อยประแป้ง หรือพญาเสือโคร่ง เนาะหรือใครที่มี ความรู้เกี่ยวกับต้นนี้กลับมาแนะนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม